สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ Breaking News ของเรา จะอยู่กันที่ดราม่าหรือจกตานี่แหละค่ะหลังจากที่ดิฉันไม่สามารถจะขึ้นไลฟ์และพูดคุยต่อได้ก็เอามาลงเป็นคลิปก็แล้วกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าดราม่าหรือจกตา ค่ะหลังจากที่ออก3คลิปขึ้น1ไลฟ์แล้วก็มาไลฟ์ที่2ขับรถอีกตามเคยค่ะไม่รู้ว่าจะจอดจัดไปที่ไหนมีการขู่ฟ้องกันแล้วค่ะตรงนี้แหละค่ะ ถ้าไม่ได้มีการฟ้องร้องไปแจ้งความจริงแล้วก็มันคือเรื่องจกตา เรื่องพวกนี้เอาออกมาแฉกันไปแฉกันมาเพียงเพื่อจะมีคอนเทนต์แล้วทุกคนก็ได้ผลประโยชน์กันทุกฝ่ายในการทำคอนเทนต์อันนี้แฉไปแฉมาแฉไปแฉมา คนหนึ่งก็เปิดหลักฐานไม่ได้กลัวถูกฟ้องอีกคนหนึ่งก็ขู่จะฟ้องแต่ถ้าไม่ฟ้อง ถ้าหนิงไม่มีหลักฐานมา ก็คือจกตา ถ้าไอ้ขาหมูไม่ไปฟ้องก็คือจกตา จะวัดกันที่ตรงนี้แต่ที่ฉันจะบอกอย่างนี้มีคนมาถามว่าสิ่งที่ไอ้ขาหมูพูดเนี่ยมันเข้าข้อที่จะเอาผิดหนิงได้ไหม ได้ค่ะ ถึงจะมีสลิปหรือไม่มีสลิปในสิ่งที่หนิงพูดสร้างความเสื่อมเสียให้กับไอ้ขาหมู โดยตัวยืนยันก็คือเสียงไอ้ขาหมูเองที่อยู่ในไลฟ์ของหนิงถามว่าเขาจะไปแจ้งความเอาผิดได้ไหม ได้ แต่ถามว่าหนิงสู้ได้ไหมสู้ได้ค่ะประเด็นสู้ของหนิงก็คือเตือนภัยสังคมค่ะ เอาประวัติทุกอย่าง ถ้าไอ้ขาหมูฟ้องมันก็เป็นการบีบบังคับให้หนิงจะต้องสาว ออกมาให้ชัดว่ามีสลิปจริงมีการไปขอจริงมีแชทตามที่หลานเยอะพูดเนี่ยจริงๆ ตรงนี้แหละค่ะที่จะทำให้เห็นชัดว่ามันกล้าไปแจ้งความจริงหรือเปล่าการกล้าไปฟ้องการกล้าไปแจ้งความจะเป็นการบีบให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องเอาของจริงขึ้นศาลและถ้ามันมีจริง สิ่งที่หนิงจะใช้ก็คือประวัติเก่าของไอ้ขาหมู ประวัติทองปลอมทั้งหลายประวัติโกงแชร์ทั้งหลายตรงนี้ถ้าหนิงโดนขึ้นศาลสิ่งที่ดิฉันมีอยู่ในมือในเรื่องเก่าพฤติกรรมเก่าของไอ้ขาหมู ดิฉันพร้อมที่จะยกให้หนิงเอาไปใช้สู้คดีเพราะว่าหนิงสู้คดีในแง่ของเป็นการเตือนภัยสังคมให้ทุกคนรู้ว่าคนนี้คือมิจฉาชีพชอบไปหลอกขอเงินคนนั้นคนนี้เขาให้ระมัดระวังตรงนี้สู้ได้ค่ะแบบเดียวกันกับที่ดิฉัน บอกกับปกรณ์ว่าคุณเอาผิดเขาได้ที่เขาแฉคุณ แต่เขาก็จะหลบอยู่ใต้คำว่าเตือนภัยสังคม เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าหลักฐานใครการโน้มน้าวการพูดในศาลการเบิกความของใครจะน่าสนใจกว่า แต่ไอ้ขาหมูเนี่ย ถ้าไม่ทำจริงเราจะรู้เลยว่านี่เป็นเรื่องจกตาแน่นอนค่ะเป็นการทำคอนเทนต์ขึ้นมาโยนคอนเทนต์กันไปมาเลี้ยงคอนเทนต์เพื่อที่จะให้มีรายได้กันทุกคนเป็นการจกตา FC กันอีกรอบหนึ่งแต่อย่างน้อยๆตอนนี้เราได้เห็นว่ามันมีความระส่ำระสายมันมีเรื่องเลวร้ายที่คนพวกนี้ หมกเอาไว้ใต้พรมตอนนี้มันเริ่มออกมา เพราะพอหมดคอนเทนต์ก็ต้องสร้างคอนเทนต์จกตาจกตาโดยเอามาม่าเอาดราม่าพวกนี้ออกมาแฉกัน แต่ถ้าไอ้ขาหมูไปแจ้งความจริงๆแล้วก็เป็นการบีบบังคับให้หนิงต้องสู้หนิงจะสู้ได้โดยการต้องเอาหลักฐานมาว่ามันเป็นเรื่องจริง แล้วสิ่งที่หนิงทำเป็นการเตือนภัย FC เพราะยังอาจจะมี FC หลงเชื่ออีกหลายคน โดยใช้ประวัติเก่าของไอ้ขาหมูที่เรารู้มาก่อนว่ามันทำตัวอะไรมาอย่างไรตรงนี้ช่วยได้ค่ะ เหมือนกับดูพฤติกรรมในอดีตกรณีเดียวกันกับไอ้พวยที่เราเล่าเรื่องเก่าๆกันเพราะอะไรเพื่อที่จะโยงมาให้เห็นว่าคนคนนี้เป็นคนที่พลั้งมือด้วยโทสะได้ง่ายมาก โอกาสที่จะพลั้งมือทำกับหลานมันก็จะ มีความน่าเชื่อถือว่าน่าจะได้กระทำจริงเพราะเป็นคนมีนิสัยสันดานแบบนั้นไงคะแบบเดียวกันค่ะวิธีทางสู้ของหนิงจะสู้ได้โดยการ ใช้เตือนภัยสังคมและใช้ประวัติของไอ้ขาหมูเนี่ยแหละมาเชือดคอมันเอง สิ่งที่ดิฉันมีถ้าจะช่วยหนิงได้ถ้ามีการฟ้องร้องกันจริงๆนะคะดิฉันพร้อมจะยกให้หนิงเอาไป สู้คดีก็แล้วกัน เพราะว่าการ ฉีกหน้ากากไอ้ขาหมู ยูทูบเบอร์ที่เป็นคนใกล้ตัวอ้างตัวว่าเป็นมือขวาของไอ้พวยอย่างนู้นอย่างนี้อ้างตัวว่าเป็นคนจัดหลังบ้านเราจะได้รู้ว่าถ้าคนจัดการหลังบ้านดูแลหลังบ้านเป็นพวกมิจฉาชีพเร็วๆอย่างนี้แปลว่าไอ้พวยเองก็ไม่น่าจะดีไปกว่าไอ้ขาหมูแต่อยู่ด้วยกันเพราะผลประโยชน์อยู่ด้วยกันเพราะสามารถที่จะดึงดูดหลอกให้ FC เปรัวๆกันได้เพราะฉะนั้นการจัดการไอ้ขาหมูครั้งนี้ของหนิงถือว่าเป็นการ เปิดกะโหลกเปิดโลกให้ FC ได้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วไอ้นาดงดอกไอ้พวยอีเถิกมันใช่นักบุญจริงหรือไม่ เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายจริงๆค่ะการแฉไอ้ขาหมูครั้งนี้ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นอย่างที่บอกนะคะต้องไปรอดูว่า ราคาคุยหรือเปล่าที่ว่าจะฟ้อง เพราะเห็นหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง รุกป่าของสาวิตรีก็เงียบหายไป เต้นนู่นเต้นนี่มาจะไปนู่นไปนี่ทุกอย่างก็เงียบหายไปเป็นราคาคุยล้วนๆก็ต้องรอดูค่ะ การเด้งรับการอะไรทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจจะเป็นตัวเปิดให้เห็นว่า ผม อยู่ในนาไม่ได้แล้วเดือดร้อน แต่ผมต้องทำมาหากินดังนั้นผมต้องมายืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อาจจะ ไม่ถึงกับ มายกยอมาอวยฝั่งผู้สูญเสียเพราะมันจะน่าเกลียดเกินไปแต่มีโอกาสที่จะเอาข้อมูลในนาดงดอกมาแฉ มีโอกาสมากโดยเฉพาะเรื่องหลังบ้านเรื่อง เกี่ยวกับระบบภาษีทั้งหลายเกี่ยวกับครีมทั้งหลายโอกาสที่ไอ้ขาหมูจะขายข้อมูลพวกนี้ เพื่อที่จะยังชีพมีสูงมากค่ะเพราะฉะนั้นดราม่าอันเนี้ย ไม่เป็นผลดีกับดงดอกเลยไม่เป็นผลดีต่อไอ้พวยเลย แต่เป็นผลดีกับยูทูบเบอร์ทุกช่องทุกฝ่ายจริงๆค่ะดราม่าจงเจริญ แล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะดิฉันอยากจะฝากไปถึงช่างแม่งนิดนึงว่าคุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณกำลังทำอะไรกับไอ้พวย ผู้ชายคนที่คุณรักมากคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณกำลังทำให้มันเดือดร้อนอย่างไร รอดูนะคะ ถ้าอันนี้เป็นดราม่าจริงๆแล้วก็คนที่จะพินาศไม่ใช่ไอ้ขาหมูเพราะมันพินาศอยู่แล้ว ไม่ใช่หนิงไม่ใช่น้ำตาลเปรี้ยวไม่ใช่ประกรณ์ แต่คนที่จะพินาศก็คือ ดงดอกทั้งนาค่ะ พินาศทั้งนาจริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริงของแท้ทุกวันนี้ซบเซามากอยู่แล้ว ขณะที่อนุวัฒน์เองต้องออกมาพูดว่าที่ต้องไล่คนออกไปเพราะอย่างนู้นอย่างนี้ เหตุมันเกิดจากการไปออกรายการทีวีแล้วปากแจ๋วกันนั่นแหละค่ะพากันไปกับสุรชัยชินชัยและปากแจ๋วกันนั่นแหละค่ะ ทั้งทนายทั้งลูกความไม่รู้ประสาเลย มันเลยเกิดมีวันนี้ขึ้น และทั้งหมดทั้งมวลที่มันมีวันนี้มันเริ่มมาจาก คำสาบานค่ะเห็นความพินาศไหมคะ ปีนี้อย่างไรเสียไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะมีการบวงสรวงปาริจิต เพราะว่าอาณาจักรมันล่มสลายแล้วค่ะ